สวัสดีครับผมJuJu On Tour ครับ วันนี้ก็จะเมาเมาหน่อย <laughs> นะครับ
ตึงๆหน่อย
ตึงๆหน่อยท่านผู้ชม
ยังไม่เต็มร้อย
นะครับ ยังไม่เต็มร้อยยังไม่ส่างเลยผม
ครับ
นะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่หนุ่มแล้วก็พี่เรืองนะครับ นะ
ฮะ
อะไร ปลาแรดเหรอ โอ้ยใหญ่งั้นไหวเหรอ
โดนแน่
ดูเลย เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่สวนแห่งหนึ่งแล้วกัน
อ่าฮะ
นะครับโอเค วันนี้ก็เราก็จะมาหาตกปลาช่อนนะครับ คือจริงๆวันนี้อยากตีปลาช่อนในร่องสวนนะครับท่านผู้ชม นะครับอยากจะลองดูเลยไม่เคยตี
ดูดิว่าจะโดนไหม
นะครับ ดูนี่ใช่
เหยื่อ
ดูได้ว่าจะโดนไหม นะครับวันนี้เหยื่อก็ไม่ได้เตรียมมาไม่ได้อะไรเลยนะครับวันนี้เตรียมตัวไม่ทันนะครับมาเลยนะครับ
เพิ่งจะสั่ง
ใจจริงก็อยากจะได้เหยื่อ อะไรนะฟินฟ็อกไทยแลนด์อะ
อันแน่
มา สักมาลองตีปลาช่อนดูร่องสวนจะกินไหมนะครับ แต่พอดีไม่เจอบอสโต๊ดเลยนะครับเลยไม่ได้ขอเหยื่อมาลองทดลองใช้มั่ง นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวนี้ก็ใช้เหยื่อมั่วๆซั่วๆไปก่อน นะครับจะมาลองดูนะครับว่าวันนี้จะได้ปลาช่อนไหม แต่จริงอยากได้อยากโดนปลาช่อน แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมคอยติดตามกันนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ปลาช่อนก็ได้ยินเสียงไก่ป่ะ เดี๋ยวตกไก่เลย
โดนแน่เชือด
ตกไก่เลยนะครับได้ยินเสียงไก่ป่ะ
โดนเชือดแน่
ปั้นข้าวเปลือกนะครับผสมกับลำระเบิดนะครับ สูตรสองคนชอบเยอะ <laughs> โยนให้ไก่แล้วก็วัดติดปากอะไร โอเคเดี๋ยวดราม่าอีกโอเคเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศการตกปลาช่อนในสวนในร่องสวนกันแล้วกัน
วันนี้จะรอดไหม
มันจะรอดไหมตั้งใจไว้วันนี้สัก2 ตัวพอ
คนน่ะจะรอดไหม
นี่โหยังมึนๆอยู่เลยพี่เมื่อคืนดึกไปหน่อย นะครับโอเคไปติดตามกันได้ครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชม นะครับโดนแล้วครับ กัดตึกเลยนะหนักๆเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเตรียมวัด นะครับ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมนี่ รอดแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ <laughs> รอดก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปลาช่อนนะครับร่องสวน โดนแล้วครับกับเหยื่อยางนะครับ โดนแล้วพี่เท็กซัสเท็กซัส รอดรอด นะ <laughs> รอดแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ เห็นนะ
ก่อนเลย
ยังไม่จบไม่ใช่เหรอ
ยังไม่จบ
นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมตัวมันไม่ใหญ่
เออใช้นี่แหละไอ้ปลา
เนี่ย
คอปลาในบ่อ
นะเอาไหมตัวรุ่นนี้
นะ
ต้มยำ
เก็บก่อนก็ได้
นะ
นับหนึ่ง
นับหนึ่งนะครับถ่ายไว้เป็นผลงานก่อนเดี๋ยวเผื่อปล่อยจะได้รู้ว่าเรานับหนึ่ง
นับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่ง
ในระหว่างที่พี่กำลังประกอบเหยื่อ
ใจเย็นเอาว่า
ไม่พอระหว่างที่พี่ประกอบเหยื่อผมก็ต้องตักตวงก่อน
ไล่ทันอ่ะปล่อยให้ก่อนชั่วโมงแรกเราจะปล่อยให้ก่อนเลย
นะ
เดี๋ยวเราไล่กันเลย เนี่ยแล้วปล่อย
แทบอยากจะเอาไอ้นี่เลยอะเรือบังคับมาเลยอะ
เดี๋ยวปล่อยท้ายนะ
ปล่อยท้าย
แล้วก็กลับมา
กอกลับมาพี่โหแม่งเลย
โดนหมดแน่ หมดร่องแน่
ทุกร่องอะถ้ามีเสร็จหมดอะ
เดี๋ยวต้อง ตีคลื่นก่อนนะแป๊บนึง
ต้องไปทางนู้นนะผมว่าดีนะ ต้องไปโผล่ทางซีกนู้นนะพี่ดูแล้วน่าจะดี
ฝั่งนี้มันเดินมันไม่ข้างกูไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่ตามยาวไง ตีเข้าหาปากร่องไงเพราะนี่มันสุดมุมไง มันสุดมุมบางทีมันเข้ามาไม่ถึงไง มันมีหมดนะพี่ทุกร่องเลยแหละ ฮะ
เราตกไปกัดเลยเนี่ย
เหรอ
นี่ไง
โห
เราตกไปกัดเลย แต้มนี้เสมอแล้วครับ
ฮะ
มีทุกร่องเลยตกไปกัดเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่างงี้ไม่ได้แล้วเว้ย อย่างงี้ไม่ได้แล้วเว้ยร้อนร้อนมาถึงก่อนด้วย
แม่งตกไปกัดเลยอ่ะเห็นปะ แม่งตีตกไปกัดเลย
โหพยางด้วยดูดิ
ไม่ได้นี่เลยไม่ได้ส่งไม่ได้อะไรกองมาเฉยแม่งติดมาเลย
แย่แล้วแย่แล้ว
สายเดียวกันเลย ตกไปกัดเลยอ่ะ
โอ้โหดูดิ
อะไรเลย แม่งดุยี่ไง กองฟอดเต็มเลยเนี่ย
แย่แล้ว
โอ้ยเยอะแยะ โอ้โห น่ากำไรเลยเนี่ย
ฮะ
ไปเลยไหม
เดี๋ยวต้องเอานี่แช่น้ำหน่อยแล้วมั้ง ต้องหาร่องที่มัน
ได้
ฮะ ต้องหาร่องที่มันตีง่ายๆพี่ เราตีส่งอะเด้โห เขาตีล่อตัวเลยเราตีส่ง
กัดสองที่เลยนะเมื่อกี้ร่องนั้นอ่ะ เนี่ยร่องนั้นก็ร่องที่กัดแบบนี้ แม่งกัดที่ปากเลย แสดงว่าเยอะมากเลย
แต่มันตียากไงพี่
ใช่จริงมาก เราต้องขยับเลยให้มันพ้น ตกไปกัดเลย
ปลาแรดอะ กัดไว้อะ ขยับมานี้น่าโดนชิบเป่ง อุ้ยฟอดเลยฟอดเลยพี่ฟอดเลยฟอดเลย
โดนยัง
ฟอดเลยฟอดเลย
โดนยัง
โดนแล้วพี่
กัดยังไม่โดนสิ เรียบร้อย
ไม่รู้อยู่เปล่าไม่รู้พี่
ส่งเหรอ
กำลังส่งอยู่
มันไม่เคยโดนเด็กโดนแน่ เกินแล้ว
ไม่ขยับพี่
น้ำด้วย
นะ
สงสัยจะน้ำแล้ว
ไม่ขยับพี่ไม่หลุดไปแล้วอ่ะ
อยู่ที่
ปล่อยไว้พี่
ปล่อยเหรอ
ไม่ปล่อยไว้
อยู่
วิ่งวิ่ง วิ่งเข้าข้างใน <laughs> ลอยเลยนี่มึง วิ่งเข้าข้างใน ลอยเลยนี่มึง นะครับ ท่านผู้ชม <laughs> วิ่งเข้าข้างในนะครับก็ไซส์ประมาณนี้ เราต้องบุกป่าฝ่าดงนะครับท่านผู้ชม จัดอีกแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ สายไปเลยครับปึ๊ดไปเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับย้อน นี่ครับเดินสายเดินมานี่นะ เนี่ยนะ สายเดินมานี่นะครับ นี่ครับ นะครับ อีกตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห นี่ นะครับก็ประมาณ ไซส์นี้นะครับสำหรับปลาช่อนร่องสวนนะครับยังไม่เจอใหญ่นะครับ รุ่นนี้เยอะนะครับท่านผู้ชม อีกหนึ่งตัวครับ กับการเท็กซัส ปลาช่อนร่องสวนนะครับ จะได้นะครับ
แต่เราต้องขยับมาทีละครึ่งร่องครึ่งร่อง
ใช่ ต้องใจเย็นนะ
ต้องรอเย็นๆหน่อยให้มันไม่ร้อนด้วยแต่บ่ายๆแม่งร้อน
แต่ปลาพวกนี้ไม่ต้องรอเย็นนี่ ปลาไม่เคย
ไม่เคยมันดุ กิน
เนี่ยขึ้นหายใจนี่ตัว
ใช่อ่ะ
ใช่ปลาช่อน ตีหลายทีแล้วไม่เอาเนี่ยเพิ่งเห็นหายใจ
ยังไม่ถูกปาก
ตัวไม่ใหญ่หรอก เนี่ยกัดละตึก
กันแล้วเหรอ
กัดแล้วเนี่ยฟองฟอดแล้วเนี่ย เห็นนะ
ของขึ้นเลยเว้ยเสร็จแล้วกู
เนี่ยหย่อนไปแล้วจะเดิน แต่ไม่เดิน ไปดูก่อนไปทางไหน
ที่มันน้อย
เนี่ยวิ่ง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 มาหานี่เนี่ย
นะ
เนี่ยสายวิ่งมานี่
มานี่เลย
โอ้โหยังอยู่วะอยู่เว้ยไอ้ยังอยู่อีก
โอ้โหย้อนไปนู่น ย้อนไปนู่นโอ้โหตายไหม
วัดมืดไม่ยังอยู่อีกดูเหี้ย
สุดยอดเลย
ดูเลย
ยอม โอ้แม่ปลาช่อนนี่ฝีมือจริง
วัดมืดแล้วยังอยู่อีกดู
กินอยู่เลย
มันติด
สามแล้วดิ
สี่แล้วดิ
โอ้โห เจ๋งมาก
ดูนะครับท่านผู้ชม
คุยไหนนู่น
ตัวประมาณนี้ แต่เล็กไปหน่อยตัวนี้
ช่อนสวนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวให้ปล่อยทีหลัง
ห่อหมกนะ <laughs> ก้างทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเขาไปทำยาไก่ได้
อ๋อ
เขา
ลมๆอย่างนี้ไม่ตีไปตีอะไรร้อนๆ ผ่านหน้าน่าจะโดนดูแล้ว ไอ้นี่ไหม โอ้ฟองฟอด มีฟองมีฟอง มีฟอง เฮ้ยจะตกน้ำ มีฟองนี่ แต่สายไม่เดิน ไม่เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว เนี่ยเดินแล้ว เนี่ยสายเดินแล้ว สายเดินแล้ว
โอ้โห ลูกนะ
ฮะ
สุดยอดจริงๆนะ
ฮะ
ไว้นี่แหละ
ยังไงฮะ
เจ๋วเจ๋วสุดยอดจริง โอ้ยยอดยอด
ไป
เราตีไม่ได้เลย
เอาขางขาดดีนะติดยางมา
ไอ้จะตีไงอ่ะ
หางขาดเลยด้วย
ตีออกไกลไหม
ก็ตีธรรมดาตีอย่างนี้แหละก็บอกมันอยู่หน้าบักรูเนี่ยแหละ
ไฟนั่นแหละเมื่อกี้ก็ขึ้นอย่างนั้นแหละ
อยู่หน้าบักรู โดนมันก็โดนเลย เฮ้ย
มันจะหล่น
เป็นห่วงเป็นห่วง เป็นห่วงปลาคนแม่งล่วงน้ำเลยฉิบอ่ะ เจอไหม เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับท่านผู้ชม เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับท่านผู้ชม นะ เจอแล้ว เจอแล้วครับท่านผู้ชม ต้องโดนครับท่านผู้ชม เข้ามาอยู่ เป็นไงครับ นี่ครับผลงานครับท่านผู้ชม ซ่านัก ซ่านักโดนจนได้ครับท่านผู้ชม นี่นะครับใช้เบ็ดตัวเล็กๆนะครับฮ่าฮ่า โอ้โห ไป บรรลุเป้าหมาย นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ <laughs> อีกหนึ่งตัว ท่านผู้ชมผลงานนะครับของเราในการมาเที่ยวสวนครั้งนี้
นี่
<laughs> ปลาแรดด้วย
ขอดูให้ดูตัวนี้ดิ
เฮ้ย
แรกอะเดี๋ยวจับ
ดูเนี่ยเอา
แม่งดิ้นลวงมี gripper ไหม
มี
ดิ้นลวงน้ำอ่ะ
ฮะ อุ้ยตายยังวะพี่
ยัง ดิ้นลวง
gripper ตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็ก
gripper ตัวเล็กคีบได้ว่าหรอกโหคีบทำไมเข้า
ที่บน
คีบข้างอ่ะนั่นแหละ รู้จะตายแล้วขาวๆอยู่
ยัง
ตายแล้วแข็งแล้วนะโอ้โห ดูปลาแรดเหยียดโด ดูหัวแม่งโหนกเลย
เนี่ยแรดเลย
ดูหัวแม่งโหนกเลยโอ้โห ไม่ได้เลย
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วพี่นะ
แข็ง
เออ
ถึงลอกไงว่าตอนแรกมันสีอะไร
แข็งอะ
เออ
พี่เอาใส่นี่มาเลยพี่เอาเปิด
ถ่ายรูป นะครับเรายังมีปลาช่อนนะครับ ที่ตีที่แรกอีก
ร่อนทะเบียนตะเพียน
นะครับ นะครับอันนี้อีกเท่าไหร่5 ตัว
5 ตัวแล้วนี่
เอ้ยอันนี้ 6 ตัว
6 ตัวอันนี้อีก 3 อีก
นี่อีกตัว
2-3 ตัว
อีก 2 ตัว3 ตัวโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยวันเนี้ยมาเที่ยวสวนเนี่ย
วันเดียวเนี่ย
วันเดียว
นี่ก็ไปเคลื่อนอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวไปเขื่อนนี่
เคลื่อนยังไงนี่
โอ้ นะครับ
เพียน ปลาดุก
โอ้โห10 โลเนี่ย ดู นะครับ
ปลาดุกช่อน นี่ได้ตัวนี้มาเนี่ย
แหมแหมแหม ใช่เหรอพี่อ๋อ
ใช่ใช่
เอาเกล็ดออกแล้ว
กลางกลาง
อ่ะ
ต้มยำแบบตะเพียนอ่ะ
อ๋อ
นะครับโอ้โหปลาตะเพียนตัวนี้เนี่ยตัวเดียวดูดิ
มันปักเลย
โอ้ย
สุดยอดตัวนี้มันเลยโอ้โหวัวดีไข่เต็มท้องเนี่ย
ท้องเป่ง
นี่ยี่สก
ครับ
ยี่สกไม่ต้องไปเขื่อนครับในนี้ก็มียี่สก
นี่ตก ในนี้ก็มี นี่มันเกิดรุ่นล้อนหลังเนี่ยตัวเนี้ย
นี่ดูดิ
สองตัว
ไม่ต้องไปเขื่อน
ตัวมันแดงแจ๋แล้วพี่ใส่ตู้คงสวยนะ
ยี่สก
ตู้พังอีก
ตอนมันขึ้นตอนเช้าอะนะแดงเลยในน้ำ
ปลาดุกเพิ่งจับเดี๋ยว ช่างก่อน นี่ครับเด็กครับ
ตบเด็กมาเมื่อกี้โมโหมัน
นี่เขาไปตบเด็กมานี่ดูดิ
ขึ้นยั่วอยู่ได้
ตบเด็กเนี่ยเด็กนะเนี่ย
อ่ะนี่มา
โอ้ไอตัวนี้เสียว
ตัวนี้ปลาดุก จับหัวเลยพี่จับ
จับเลยหุ้มหุ้มหุ้ม เอานิ้วเกี่ยว
ตัวนี้เสียว
จับล็อกหัวเลยพี่
อุ้ย
นั่นแหละจับท่านั้นแหละ
ตัวเสียว
นั่นแหละโอ้โหปลาดุกตัวนี้เป็นโล
นี่ปลาดุกก็มี
มีโลครึ่ง
โอ้นี่เราซัดของใหญ่
โอ
กระ
้
สอบดิ
โอ้ยอุ้ย
เล่นของใหญ่เลย
ดูแบก ฉลองกระชังใหม่นะครับ
กระชังใหม่ใช้ได้เอาเนี่ยไป
ต้องขอบคุณเจ้าของกระชังด้วยนะ
เข้าไปของ เต็มกระสอบ
เต็มกระสอบ โอเคสำหรับทริปนี้ก็
หอมปากหอมคอ
วันหยุดสงกรานต์นี่เราไม่ได้ไปไหนกันนะเราก็มาเที่ยวสวน นะครับ
พักผ่อน
พักผ่อนนะครับ
หน้าแดงเลยพักผ่อน
หน้าแดงเลยเมาด้วยเมื่อคืนไง
พักไว้ก่อน
แล้วก็มานี่มาสวนนะครับโอ้โห แล้ววันนี้ก็ ผลงานมีเท่านี้นะครับก็ ลาไปแล้วสำหรับ สงกรานต์ปีใหม่ไทยของเรานี่เองนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะฝากนอกจากคำว่า ราตรีสวัสดิ์ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะครับJuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ